ผมก็เข้าไปแอบแอบดูนะครับหนุ่มบอยผมเห็นอยู่นะครับ ไปแอบ บ่อยนะครับ แต่ไม่ได้เข้าไปทักเนาะเป็นลมบนให้นะ ขอบคุณครับผมหนุ่มบอยนะครับหนุ่มบอยไรเดอร์นะ ขอบคุณพลังเงียบด้วยนะครับผม น้ำอยู่ไหนน้ำอยู่หน้ารถ ก็ ต้องระวังรถนะครับ มีรถย้อนสองมา เยอะเลยครับ จุดนี้มีรถย้อนสองบ่อยมาก น้องผมหายใจทางจมูกเลยไปโรงพยาบาลใหญ่เมื่อกี้เลยเองอ๋อครับผม คุณโจนะครับ ใช่คุณโจหรือเปล่านะครับผม พอดีแม่ป่วยกระทันหันนะครับ เข้าโรงพยาบาลก็เลยต้องรีบ ลางาน ทำงานไม่เต็มวันแล้วก็เข้ามาบ้านอาบน้ำ แต่งตัวก็ออกมา ก็รอ ลูกชายลูกเขยนะครับ อันนี้ไม่ใช่รถผมนะรถลูกเขยนะ เดี๋ยว ขอบคุณมากๆครับทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจ EP นี้ก็ไลฟ์ไม่นานครับ รถย้อนสองโน่น
ไฟมันก็เพิ่งโต ถ้าโชว์มันโชว์ไปนานแล้ว
ใช่
อันนี้มันสายพานมันขาดแล้วมันโชว์เลย มันบ่มีตัวปัด ก็คือเอาไปทำความสะอาดช่างมาใส่ใหม่
ประมาณนั้นนะ ครับมาให้ชมบรรยากาศหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นเรื่อง บรรยากาศฝนก็ตกรินๆนะครับผม รอช่างเอาไดมาเปลี่ยน ฝนเพิ่งหยุดตกครับเพิ่งฝน